ำอะไร
บอก
รู้ไปแกะ
เออ
ผมก็เจอตลอดนะ
แพ้ครบ50แล้ว
มันเกมแย่พี่ไก่อยู่ ใช่ โอเคพี่ตอบไปขี้ไง
น้องคิวมาโคตรเร็วอ่ะ เออ
แต่พอพี่อ่ะนะ
ไอ้น้องเล่นเร็วกว่าวะ
อะไรนะ
บอกน้องคิวมาโคตรเร็วแต่ไอ้น้องเล่นเร็วกว่า
พี่ stream แล้วเหรอ
เออ
<laughs> บอกแล้ว <laughs> มาเร็วมากแป๊บเดียวเองอ่ะโอ้โห stream แป๊บเดียวอ่ะ
แต่แครอทยังไม่มา
กดปุ๊บ
ทีไม่กี่นาทีก็มาแล้ว
ว่ะแครอทหนีนอนเลยมั้ง
เปิดปุ๊บมาเลยอ่ะเปิดปุ๊บมาเลยอะ
ของจริงว่ะไอ้ไก่ของจริง ตอนนั้นที่กูแบบไปหาคนติดตามช่องได้มีแต่คนบอกรอ
กระต่ายอ่ะ
stream กูบอกเย็นเย็นเย็นทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณเย็นเย็นทุ่มหนึ่งพอกูเริ่ม stream ปุ๊บเงียบกริบเลย
ตอนเช้า ตอนเช้าอ่ะพี่
ตอนเช้า
ไม่เช้าตอนนั้นเย็นเลย เนี่ย
ตอนนั้นยินด้วยเหรอ
ตอนเช้าตอนเนี้ยเช้าอยู่
ปักหมุดเนี่ย เหมือนอย่างนี้กูต้องปัก หมุดน้องคิวได้อย่างนี้นี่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  เออเลิกปักหมุด
เอ้ยพี่ไก่ว่าหัวเอากระต่ายอะไรดีวะ
นะ
เริ่มแล้วเหรอ
กูจะซื้อไอ้กระต่ายแครอทอะเราเอากระต่ายแครอทกันหมดเลยไหม
กระต่ายแครอทอันไหนวะ
12,000อะไอ้หน้าแรกที่มันขายอะ12,000กระดูกอะ
ไหนวะ มือสองกระดูก
ร้านค้า
ไหนวะ ไอ้เจ้าหญิงแครอทเนี่ยนะ
มึงไม่เห็นเนาะ เออ
เจ้าหญิงแครอทเนี่ยนะ
เออ
กูอยากซื้อตัวขาว
อะไรนะอีมุยอะ <laughs> อีมุย
ไอ้ตัวขาวอะไอ้บุยอะโอลิอะมันชื่อว่าโอลิมันชื่อว่าโอลิอะตัว
อีมุย แต่ในโปเกมอนมันคืออีมุยด้วย
นี่ไง นี่ไงพี่ไก่อีกตัวหนึ่งอะไรอะระดับมหากาพย์อะ
ผีอะ
พระเจ้ากระต่ายแครอท
อ๋อ
<laughs> ระดับพระเจ้ามาแล้วพี่ไก่
มันคือพระถังซัมจั๋ง
ระดับพระเจ้าเลยอะ
กูมีหงอคงแล้วแต่หงอคงเป็นไอ้หลาม ไอ้กระต่ายมันเป็นฝรั่งซ้ำจังแต่
แต่ผมมีตือ ผมมีตือโป๊ยไก่อะ
เอออ่ะมึงมีตัวไม่ไก่เหรอเอ้ยเราแก๊งไซอิ๋วด้วยกูมีฉลาม
ผมมีตือโป๊ยไก่ เออ ผมมีหมูอะ
ไอ้นี่ไป กูมีฉลามงอคง
ผมมีหมูอยู่อะ จะเอาเลยไหมกดเลยไหม
เอาดิ
เอาด่านไหนออกด่านนี้ออกกดเลย
เอามา
แป๊บกูฟาร์มอยู่เนี่ย
เข้าก่อนเลยเล่นก่อนตาแรกเลยนนฟาร์มไปก่อนมึงอะ
ไม่เล่นหมดกลางอะ
ทำไม
หมดกลางดิหมดกลาง
ขอให้ไปถึงตลาด
มันเล่นที่ได้ที่ไหน
เล่นได้ก็
อ๋อ
อ๋อมันอยู่3 คน แล้วใครอยู่อีกคนไอ้นนท์น่ะ
เอ้ยได้ ไอ้นาย
ไอ้นายบอกเล่นเกมนนท์
ไอ้ยกเลิกมาจากกูโดยเดี่ยวจะเจอเองเปล่า
ไอ้นนท์เล่นไม่ใช่นาย
ลองไม่น็อต
แม่ง
ต้องเจอ
ไอ้นาย
เอ้
เจอ
มันจะไป
ย
กันเปล่า
สุ่มมาเจอเราอ่ะ
เจ้าจริงเหรอ
เออ
เออมันจะสุ่ม 2-2อ่ะ
ไอ้ที่นี่ รอก่อนเลยไอ้นนท์ฟาร์มอยู่ไม่เหรอ
เออรอยนั่น
เอองั้นก็ลด
กดไปก่อน
ขอเดินถึงตลาดก่อนแล้วกัน
ตอนแรกจะไม่เข้ามาละง่วงแต่
เล่นไป
พี่ชาย
เล่นไปตาหนึ่งก่อน
อ๋อ เพื่อพี่ชายผมเข้ามาได้โอ้โหปักหมุดเลยไหมโอ้โหอย่างนี้ต้องปักหมุดแล้ว โอ้โหปักหมุด เด็กดีแห่งชาติ
ไอ้นี่ไอ้นี่ได้เข้าไปดู
นี่ โอ้โหปักหมุดประจาน โอ้ FC คือมันน่ารักงี้
นี่เข้าไปดู ดูแค่เท่าแชทก็พอละ ที่เกียจดูไลฟ์อ่ะ
อันไหนวะรถไฟดีกว่า
โอ้ด่านอะไรได้ ในด่านในปักโฮ
ทำไมไม่กดเหมือนกูวะ
เอาไฟก็ได้ เอาตือโป๊ยไก่นะผมต้องเป็นตือโป๊ยไก่นะ
เดี๋ยวกูเป็นงอคง
และนายเป็นไร ถ้าถามผมจัง
เป็นตัวเฮีย
ไม่มี
มันไม่มีแก๊งไซอิ๋วว่า
เออ
มันไม่ยอมทำเฟส
ตัวอะไรอ่ะ
หมู
มันกูเป็นหมา
เดี๋ยวเราตั้งชื่อแก๊งว่าชมพูทวีป
โอ้โห ไม่เป็นไรวะกูมีหมาราชาอยู่อะเอามา
มึงเอาไอ้ตือพวกไก่อะ
ผมมีนี่ไงตือโป๊ยไก่
นี่กูหงอคงไงอะ
เร็วตือโป๊ยไก่ไง
ว่าไงล่ะสิทธิ์น้องสิทธิ์พี่มาแล้ว
อันนั้นไม่ใช่หมอคงนะอันนั้นมันไอ้นี่อันนั้นไม่ใช่หมอคงพี่ไก่
มึงดูดิบนหัวมันน่ะ
อันนั้นมันอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะกูคือตัวเจ๋ง
เออมันคือสุดเจ๋งพี่ไก่
แต่ไอ้บนหัวมันเหมือนกันเลยนะ
มันเหมือนกันของผมก็มีนะปะ
แต่ของมึงมันเป็นไอ้นั่นน่ะ มันเป็นอันเล็กๆอ่ะ
เอ็นจี
ตัวเจ๋งก็ตัวเจ๋งไว้ <laughs> จะเป็นสิทธิ์พี่หน่อย
กูนี่ติดพี่
ไปเลยสิน้อง
แล้วนะเฮ้ยพี่ไก่เสือตัวเดียว
ฮะ
อ้าวเสร็จดิเสร็จ
ปวดแม่ง มันมาแล้ว
นะแน่พวกเรานะแน่โรมันโฟคิง
มันเข้ามาแล้วเข้าช้า มันเข้าช้าพี่ อ่า
รีบใส่เลยรีบใส่เลย
กูตกกระดับ <laughs> กำลังดูอนิเมะอยู่
เพื่ออะไรนะ
มันแจ้งเตือนเลยเข้ามาคิดว่า อะไรวะคิดว่า
คิดว่าใครจะเตะ
คนแรง
คิดว่าผมจะเตะตายกูไม่ช่วยแล้ว ช่วยอ่ะ
<laughs> กูโดดเลย
ตีมันตีมันตีมัน
โอ้ย
ไอ้สองรอบ
ตีมัน
ได้เลย
อายคนดูไว้เนี่ย
เดี๋ยวกูดึงเอง
ที่อ่ะตะไปปิวไปหนึ่งปิวไปหนึ่ง
ไม่ต้องทำอะไรแล้วตีมันอย่างเดียวฐานไม่ต้องใส่
ปิวสอง ปิวสอง ปิวสามปิวไปหนึ่งปิวไปหนึ่ง ปิวไปสองเอา
ผ่านปิว
ถอยพี่
โลเม3-1เนี่ย3-1เนี่ย 3-1
เออ ลวกลวก
ไอ้ไปกับโก้
เอ้า
อ่า
มึงมันหลบอ่ะ
ไปกับโก้โอ้ยมันต่อยกูล่วงเลย
นี่ไงปิวเลย เออ
เออ
ปิวไปหนึ่ง
เฮ้ยมันมาแล้วเหรอมันมาแล้วเหรอ
ปิวไปสอง
เออ
มันมีอาหารมาแล้วเหรอ
มาแล้วพี่
เออ
เอ้ยไม่ตกไม่ตกไอ้ตู้ตกแทนเออ
เออ เออเอาตายอ่ะ
ตกตก
เออ
ไหวแล้วน็อตเอาแล้วแหละ
กูโคตรเหี้ย เออ โลกหนึ่งโลกสองโลกหมดเลย
โอ้โหรถเราแม่งนำขาดอ่ะ
ก็ผมปีตีถามไม่ได้มันดู เออ
อ้าว
เออ
ไอ้จะกระโดดบนรถไปเลย
เออ
ไอ้คนละเกเลย 4-1ตอนนี้4-2แล้ว
เออ เออ
ไอ้
เออ
เอาดิเอาให้หมดให้หมด
เออ เอ้ามันโดดถีบหัวมันเพิ่งฟื้นมันเอาไปเลยเหรอ
เฮ้ย ซูเพล็กเนี่ย ไอ้เมื่อกี้กูโคตรลายไอ้น็อต <laughs> ไอ้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
กูอุตส่าห์กระโดดโคไลน์มาจาก turnbuckle เมื่อกี้
ตีอย่าล่วง ตีอย่าล่วง ตีอย่าล่วง
ไอ้เหี้ยกูตกตาย
ใครทำอะไรกับพี่วะ เฮ้ยจะหลาไม่จะหลา
คนดูเห็นกูตายรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อือ
กูโดดล่วงตลอดเลย
สี่รอบแล้วพี่ หรือห้าวะ
เป็นเป้าหมายของพวก
ห้าสี่ห้า
เออ
เดียวกัน
ตายหมด เออ เออ เฮ้ย เออ
จ้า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 นี่ไง
เออ เอออ่ะแม่ไก่อ่ะ ตีตั้งนานอ่ะ อ่ะตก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 
เอ้ย
ลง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 
กูตกอีก
โอ้ย
ต่อยโดนไอ้น็อต มึงรู้ไหมกูตายรอบที่ร้านแล้วเนี่ย
เอ้ยคุณแค่หรอกเขาจะดูแต่เขาไม่เห็นเข้าเลย <laughs> ไอ้น้องอะ โคตรห่างอะโคตรดำห่างอะ
<laughs> ตายอีกแล้ว
นี่ไงล่วงหนึ่ง โอ้พี่ไก่ยังโคตรกากเลย
<laughs> ก็เรานำอยู่แล้วมึงจะกลัวเหรอ ฝั่งเรามีแผนกใส่ปุ๋ยอยู่แล้วไง
มันเอาผมคนเดียวเลยอะมันรุมอะมันไม่
เลย
นี่ไงทำไอ้น็อตเหรอ
เออสวยพี่สวย พี่ไก่พี่ไก่อย่ายกผมยกผมนะพี่เลย
เอาไอ้น็อตมาเดี๋ยวกูเอาเข้าเตาเอง
ยกผม ไอ้ขี้เอ้ย
เอ้ย
มึงอะมึงมานี่ไอ้ฉลาม มึงมานี่โขกแม่งโขกแม่ง โขกแม่งเลยเฮ้ย
เออ
อ้าวต่อยใครปิวอ่ะ
นี่กูเนี่ยแหละ <laughs> กูตกเขียว น้องคิวอย่าเพิ่งง่วงมาดูพี่ตายก่อนรอบที่ร้าน ทำไมกูต่อยแรงจังวะเมื่อกี้ กูเห็นใครตกรถอะเมื่อกี้
โดนน็อตเผาตาย
ขอโทษ กูขอโทษ
Lone Survivor มาแล้ว โอ้ยกูทำไมกูต่อยแรงจังวะ
ง่วง พี่ไก่น้องคิ้วง่วงวะพี่
พลังโซเจ๋งพลังโซเจ๋ง
เหี้ยต่อเตะเลยเตะเลย
พลังโซเจ๋ง เฮ้ยกูต่อยปิวเลยเว้ย
ไอ้โดนเข้าไปอ่ะ
แต่เอาจริงนะเจอคนเก่งอ่ะเราแพ้ไปนานแล้วกูตกตายไปรู้กี่รอบ <laughs> กูไปทำไฮไลท์ตอนกูตายได้เลยกูตายรอบที่เท่าไหร่
ตัวจริง
ตายตั้งแต่ต้นจนจบ
ตื้อป้อยไก่อะเห็นไหมตื้อป้อยไก่โคตรเก่งอะ
จะตบกันมินตายแล้ว
จะไป2-2ใช่ไหมน่ะ
ไปตบกันทำไมอ่ะ ได้2-2มาดิ น้องคิวจะไปตบน้องทำไม
แล้วน้องเหรอตบอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้เขาเล่นอะไรกันไม่รู้สองคนครับพี่น้อง
ตบกันตายอ่ะ ไอ้นายไปดิ
แบบ
หรือให้กูตุกเตะ
มีใครนับมั่งพี่เมื่อกี้พี่ตายรอบที่เท่าไหร่
10 รอบ กูนับได้เพราะกู
ก็ยัง
เกิน
อยู่ตรงนั้นแล้วกูเห็น
กูว่าเกิน <laughs> กูว่าเกิน
เป็น
ตอน
เฮ้ยแต่ตอนนั้นสวยด้วยที่กูแบบกระโดดแบบ clothesline ตู้มเนี่ย
ไม่ใช่ไหม เอ็นยานาย
กูสากระโดดมาจาก turnbuckle เลยนะไอ้น็อต
เออแล้วก็เดินเลยไป
เฮ้ยโดนไอ้นั่นตายเลยไอ้เสือ
เออก็เห็นอันนั้นแหละอันนั้นเห็นตรงหน้า
น้องคิวงงอะไรคือ clothesline อะไรคือ turnbuckle งงไอ้งง
ไม่เคยดูเนี่ย
เกิน
งงน้องคิ้วงงน้องเลนแม่งงงใหญ่เลยอะไรคือ turnbuckle อะไรคือ
เลือด
ไม่มีใครรู้จักหรอกไม่มีใครดูมวยปั้ม
clothesline <laughs>
ไอ้พวกคนแก่ดูกัน
มันเงี้ยวแต่คน
รู้จักเปล่า 619อะ
อยู่ในได้
มาเชิญละ
You can see me
เด็กๆสมัยนี้มันรู้จักแต่
แล้วก็ตบหน้า
you can see me
เออเด็กเออ
นั่งอยู่ตรงนี้มีการหิวน้ำแห้งแห้ง
ต้องไอ้นี่ งูอ่ะพี่ไก่ท่างูอ่ะงูฉกอ่ะ
เออ อ้าว
ใส่ถุงมืองูอ่ะ ใส่ถุงมืองูแล้วก็ฉกอ่ะ
ถ้าเป็นตลกมันต้องฉกฉกฉกซ้ายฉกขวา
ฉกมีพิษด้วยไอ้เหี้ยนิ่งเลยนะถ้าเป็นตายสุดโหดอะพี่ พร้อมยัง
การ
โหมดกลางด้วยมึงเลือกโหมดกลางด้วย
ฮะ อะไร
เกี่ยว
ไอ
ทำละ นับ
มันตีหลังผมก่อนโคตรเจ็บเลย
นับพี่น็อต
ยัง
ว่าตีทำไมอ่ะ
นับ
20 30
แต่มึง
นับ
40
ห้าโมงเลยแม่
นับนับ
น้องเลนงงอะไรคือ turnbuckle รู้จักว่า619อ่ะ
โมงเลย
80
มันได้ยินเสียงคนมันก็ร้องงั้นน่ะ
130
เอายังเอายังหนึ่ง
นินจา
สอง เขายังไง
100
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งนับหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่ง
สามเฮ้ย
เนี่ยน้องเลนไม่รู้จัก
ไอ้ควาย
กดยังนับ
มันกวนตีนอ่ะ
ดูแม่งเนี่ยพี่ไก่ดูกด
ยังไม่กดเลยนะ
กดแล้ว
อ๋อ
เนี่ยได้แล้วเนี่ย
เจอแล้วเว้ยเจอแล้ว
ไม่
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่มันอาจจะรอ16 วินี่ไง น็อตมึงอย่าไปบอกนะมึงเอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรเดียวพี่ เอาอะไรเดียวพี่นะเพื่อนร่วมทีมที่ทำให้ลบ
กูเอา skill ขี้แพ้ดีกว่า
มึงคัดแล้วล่ะดีใจด้วยนะ
ฮะ
หาได้ดูเลยนนท์
เจอไหมเนี่ย
ข้างใน
ไม่เจอเหรอ
ก็มึงลีลาเดี๋ยวมันจะกดไม่กดไอ้น็อตมันก็กดไปก่อนเลยดิ
ก็ดูมันเนี่ยมันก็มันทำเสียงกวนตีนผมอ่ะ
มันก็ตีนะ
ดูดิแล้วผมจะรู้ไหม1111 เนี่ยไหนอ่ะ
เออ มันนับแล้วมันหนึ่งหนึ่งถึงแล้วมันก็เสือกไม่กดเลย
แล้วผม ก็รวนดิ
มิ้นเด็กเฮ่ พี่เปล่าพูดนะน้องกิ้วบอก มิ้นเด็กเฮ่ ถ้าได้ยินก็ขออภัยด้วย
ผมได้หมัด พี่ไก่
นะ
รู้ละ ราชากับราชาเว้ย
เฮ้ยเหมือนมีบัฟว่ะพลังโซจิกแม่งต่อยโคตรแรงอะ
พี่ไก่ ราชา
ราชาได้ กูราชาแห่งพงไพร
ราชาหมา โอ้โหเยอะ เยอะ
เคยดูเปล่า อะไรวะฟินสโตนอะ
เฮียอืม
สัตว์ ราชาแห่งพงไพรมาแล้ว
เทีย เทียต่อย ต่อย
มีใครปลอมตัวป่ะในนี้
ต่อย
โอ๊ยไอ้กอริลลามันต่อยกู
ต่อยต่อย มาดิ
ไอ้น็อตเพื่อนยาก
เอ้ยอย่ายกไปไหนเนี่ย
เพื่อนสุดลำบาก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยลาวาลง
เฮ้ย เอ้ย
อุกกาบาตอุกกาบาต ไป กูเอาไอ้กอริลลาลงไปแล้ว
โอ้โหทุกปีนขึ้นมาโดนอีกแล้ว
อ่ะโอ๊ยไฟไม่ตุด
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยไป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  ไป นี่ไงไฟไหม้สัตว์โดนใส่โง่ ว้า
เออเอา
ช่วยด้วยพี่
เอาไปจำพุทเอาไปจำพุทโอ้
วัท่า วัท่า
เอาไอ้น็อตที่ก่อนเฮ้ยไอ้น็อตอย่าเพื่อนกูเพื่อนรัก
เฮ้ยระเบิด นี่นี่นี่
เกาะ
นี่ไงโดน
ไอ้น็อตไอ้ โดนสองตัว
กูเอาโดน
ไอ้น็อต
โอ้เต็มหัวเลยอ่ะตกเต็มหัวเลยอ่ะ
ตายปะวะ
ตายเลย
ผมโดนไฟไปหนึ่ง
พี่
ตัวเหี้ย
น็อตตุยแล้ว
โอ้ยแหลก
มาตุยอีกรอบหรือยัง
เฮ้ยทำไมกูแหลกอะ โอ้ย เฮ้ยกูแหลก
ลงไปหนึ่งพี่เหลือหนึ่งตัวพี่
อ้าว
ระวังเออ เหี้ยโดนกู ลวกมันซะ
นับปะวะนับปะวะ กูแหลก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 โอ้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 
อืม ตายแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนะ
อ่าฮะ
กูเปิดอะไรมาบ้าง
ผมไป ก่อนนะเน็ต ปิ่ง
ได้น้อง
ปลาไหลไฟฟ้า พลังโจมตีเพิ่มขึ้นหลัง ที่เพื่อนร่วมทีมถูกตัดออก
ยาอันนั้น
ยืนนิ่งสะท้อนการโจมตีจากด้านหลัง ปลาไหลไฟฟ้า เฮ้ยเอานี้ดีกว่าตอนพี่ตายผมก็ได้มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเดี๋ยว
อย่าให้กูตายเลยมึงอาจจะตายก่อนก็ได้นะอาถรรพ์
แต่ไม่กี่ผมไม่ตายนะ
โอ้โหแม่เวนนี่
โอ้โห แย่ละตายชัวร์กู
น้องคิวไม่ได้ปิงแต่เน็ตพี่อากาก
คุณแครอทไม่มาไป
หลับไปดิ
ชัวร์
ระดับแครอทอะ
เหลือเน็ตพี่เป็นอะไร
เน็ตพี่เป็นไรเน็ตพี่กากไงพี่ก็พูดอยู่
เป็นพี่ไก่ไง แบบพี่ไก่ก็เป็นเด็กพี่ไก่
มีคนปลอมตัวแน่ๆเอ้า
เฮ้ยโย what the fuck เฮ้ยโย
ลาก่อนน็อตกูมอบพลังให้มึงละ
พลังเฮียอะไรอ่ะ พลังเนี่ยพลังไงล่ะเต็มหัวเลย ไอ้ต่อยกูปิวเลย
กูบอกพลังให้แล้วกูบอกแล้วอาถรรพ์มึงอย่าไปเรียก skill นั้น
คิวอะไร
ไอ้ skill นั่นแหละไอ้เพื่อนตายเนี่ยเพื่อนตายคนขายติดคุกอะ
อุ้ยหัวไปละ
ลื่นลื่นอ้า
ลื่นแต่ไม่ตายไอ้นั่นตาย
ถ้ามันลงคู่นี่กูจะฮามากเลย
เออ
มึงเล็งไอ้ตายไว้ให้ดีเลย
อะไรเอ้ยซุปเปอร์คุณไม่เห็นฉัน
เอ๊ะ
<laughs> อิเล็ก อิเล็กโทน
อิเล็กโทไลท์
อับสัตว์ไปดูเอ้ยนี่ไงคูณสองเลยต่อยเบาๆแรงขึ้นคูณสอง
อิเล็กโทสไต อย่านะอย่าต่อยกูนะ
ต่อยพี่เลย
อ้าว stream กูตัดหรือยังวะเนี่ย
โอ้ด่านนี้
เดี๋ยวกูดูก่อน
เอาเขียน double S ตัดมาขึ้นมา
ไม่กูจะดูไอคลิปว่ามันยังเล่นว่าอ่ะโอเคยังเล่นอยู่
ดูมัน ก็มี
โอ้โหพอกูไปรีปุ๊บกู สะดุดปั๊บ
โดนลบ
โทษ
เฮ้ยพี่
กูค้าง
ทำทำไมเนี่ยเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ยไอ้ใหม่นี่มันต่อยรัวๆเลยวะ มันแปลกว่ะพี่ไก่
กูทำอะไรไม่ได้กูค้าง กูต่อยมันปลิวไปแล้ว ไอ้น็อตดึง
ไปแล้ว ว่ากูใช้ไอ้นั่นดีกว่า โอ้ตายแล้วพี่โชคดี พี่ไก่ระวังมันต่อย เอ้ย เอ้ย ช่วยพี่ฟิวอ่ะ เออพี่ไก่เข็นมันเข็นมัน เออต่อยพี่เลยไปยืนตรงนู้นดิ
เฮ้ยมันหายก่อน เขียนไม่ไปติดคันโยก
ไม่เป็นไร
ไอ้ต่ายมันเก่งนะ
อะไรเนี่ย
เพยามาแล้วขอโทษทีนะเพยาที่พี่ออกจากแอปมันเน็ตพี่มันกากอะ
โอ้ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เพยาไปไหนมาบอกแป๊บนึงไปอาบน้ำเหรอ
ผมก็ไปละเดี๋ยวผมไปยกข้าวแล้วพี่ ผมไปช่วยข้าวแล้ว
ตาเนี้ยนะ
ฮะ
ตาเนี้ยนะ
ไม่รู้ เย็นๆหน่อยอะ
นี่ก็เย็นแล้วนะ นี่ก็จะบ่ายสามแล้วนะ
นี่ก็เย็นที่ไง ยังไม่จะไปหาแล้วประมาณ 4 โมง
อีก10 นาทีบ่ายสามแล้วนะ
ประมาณ4 โมง8 ลูกแค่8 ลูกไม่เป็นไรหรอก
พยาไปไหนมาบอกแป๊บเดียวหายไปเลย
วัชชา
นั่นมึงเหรอ เอ้กูมีของมาฝากไอ้นัท
โอ้ยไอ้คิงคองไอ้คิงคองเนี่ยมันแปลกนะไอ้พี่ไก่ผมว่า
เฮ้ยปล่อยกู โยนไปที่อื่นอย่าโยนมาหากู
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ย
โคตรวาร์ปเน็ตกูโคตรวาร์ป
นี่มันจับอะไรนักหนาวะ
เน็ตกูโคตรวาร์ป ใครมันยิงวะ
กูเอง
ไอ้โดนแต่กูเนี่ย กู
ทำพี่อะไรพี่กู
ไอ้กู
ถอยดิกูยิงก็ตาย
ไอ้นอต
มันยิงมันเตะพี่ โดนเผาโดนเผา อ้า
ไปเล่นเกมมาอ้าวตอนแรกพย่าบอกไม่เล่นไง
ไม่โดนที่ไหนวะไม่จริงวะ ระเบิด
อ้อตาย พี่ก็นึกว่าพย่าหนีไปอาบน้ำ
นี่ไงสัส พี่จะตาย
เออ
อ้ากูตายอย่างเงี้ย
ถ้าเน็ตกูไม่กระตุกนะมึง น้องเรนตามที่เห็นแหละ เน็ตพี่ แล้วตอนแรกพยาบอกแป๊บหนึ่งพี่นึกก็ไปอาบน้ำเห็นบอกจะไปอาบน้ำ แนะนำไม่ใช่6,800มึงอย่าว่าแต่6,800เลยกูใช้6,500ตอนเนี้ย ไม่อยากกระตุกเลย เกมกูว้ามาก ฮะแบบอะไร รู้นะน้องเรนรู้ <laughs> เดี๋ยวจบจานนี้พี่ปิดดีกว่า ไอ้น็อต นี่กูต่อยมึงได้คนเดียว กูไม่ให้ แล้วกูก็ไม่ให้แล้วกูก็ไม่ให้
มันไม่ได้ก็ดันหลังเล่นต่อ ใช่
จู
ทุยทุย
ขอฟาดเถอะ <laughs> อย่าปิด มันไม่ได้น้องเลนมันค้าง เดี๋ยวไปอยู่ในนู้นแล้วกัน อยู่ในแอปแล้วกัน ไม่รู้ดิ มันอยู่ได้ป่ะ ไอ้น็อตก็ไปแล้ว
เออ อานนท์ดอก
จบตานี้กัน อ้าว มันจะน่าฟรีหลายตาแล้วเนี่ยไอเวน เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปดูช่องไอ้น็อตต่อ เดี๋ยวไอ้น็อตก็มา ดูช่องไอ้น็อตดีกว่า เน็ต ไม่ ping อย่างพี่ เดี๋ยวให้น็อต stream แทน เพยาอยู่เปล่าฮัลโหลไม่น่าจะอยู่แล้ว อยู่น้องเลนคนเดียวแล้ว เอวาก็หายไปเลย เออ
เอาไปรับของมาพี่
แต่วิวไปแล้วเนาะ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
ไอ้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 
เฮ้ย อยู่ๆมันก็จมลงไป
เท่าไหร่อ่ะ
อะไรอ่ะคือจมไปใต้น้ำแข็งคืออะไรอ่ะบั๊กเหรอ เออ อะไรคือการจมไปใต้น้ำแข็งวะ กูเล็กไอ้ตายไม่นานแล้ว เก่งเก่งเก่ง โอ้ยป่าปิว แพ้แล้ว ไอ้นัดกูไม่ไหวแล้ววะ
ที
กูต้องปิด stream แล้วกูไม่ไหวแล้ว
ปิดนอน
นอนสุดท้ายต้อง stream อยู่ดี
ไอ้นัดต้อง stream กูก็อยากลองไงว่ามันจะกลับมาแค่ไหนสรุปกูเล่นได้อย่างเดียว stream ไม่ไหว เนี่ยแต่ตอนนี้มันกลับมาดีนะ เดี๋ยวพี่ปิดก่อนน้องเรนไปดูไอ้นัทต่อ